สมัยนี้สมัยใหม่ สมัยนี้สมัยใหม่ สมัยออนไลน์เจริญอีหลี สมัยเทคโนโลยีเจริญอีหลี เจริญก้าวหน้า คนพัฒนาได้ดีขึ้นไป สมัยเฟซบุ๊กก็มี สมัยไอจีเล่นเฟซก็หลาย สมัยยูทูบเบอร์มากมาย สมัยยูทูบเบอร์มากมาย ผู้ใดผู้ใดก็อยากสิดัง สมัยนี้แฮ่งคนเล่นหลาย ติ๊กต็อกนี่แฮ่งคนเล่นหลาย ผู้ใดผู้ใดก็เล่นบ่เซา เล่นแต่ยามแลงฮอดเช้า เล่นอยู่บ่เซา อีหยังบ่ทำ บางคนก็หัวคิดดี ไลฟ์สดของดีขายออนไลน์ ออนไลน์ บางคนก็ไลฟ์สดไปขายผลไม้อาหารแห้งก็มี บ่ว่าสิเป็นเสื้อผ้า ครีมใช้ทาเซรั่มก็มี ขายทุกอย่างเนาะเทคโนโลยี สมัยนี้ดีคักหลาย ขอบคุณโลกออนไลน์เด้อ บ่ต้องเมื่อย ขายของออนไลน์ก็พอใช้ ก็พอใช้
มาพี่น้อง ตำบักหุ่งครับ แซ่บครับ ตำบักหุ่ง ใส่กุ้งเนาะ นัวเข้าไปพี่น้อง เผ็ดอ่อน โอ้ ครับ